สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับ วันนี้พบเจอกันทั้ง3คนเลยนะครับ โรงเรียนปิดใช่ไหมวันนี้
ปิดครับ
เอ้ยวันอาทิตย์ดิทุกคน
วันอาทิตย์
ไอ้บอยไอ้เดี๋ยว
คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีผลไม้นะครับ
อะโวคาโด
อยากมาก
มะกอกเนี่ยอะโวคาโด
<laughs> ลูกอะไรยังหรอ
มากอกกับมาเงกนี่
นั่นแหละ เขาเรียกว่าแอปเปิลนะครับผมแอปเปิลหนังหรือว่า
แอปเปิลเหรอ
แอปเปิล
แล้วแต่พื้นที่ของใครจะเรียกนะครับ แต่พื้นที่ของเราเรียกว่าแอปเปิลหนังนะครับคุณผู้ชม น้องๆเคยกินหรือยัง
ไม่เคยเห็นด้วย
ยังครับ
ยังไม่เคยกินนะครับเพราะว่า
แต่ผมว่ามันเหมือนลูกพลับ
ใช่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 
คล้ายๆ คล้ายๆใช่ลูกอ่ะ
เหมือนลูกอาพับอะ
อาภัพรัก
<laughs> ไม่เกี่ยว
ลูกอาภัพรัก
ไม่ใช่ละ
<laughs> เขาไม่อาภัพแล้ว เขามีคนคุยแล้ว
นี่คนนี้ก็พับ
ใช่พี่เกมอาพับ
พอเปลี่ยนเรื่องนะครับผม
แน่
คุณผู้ชมวันนี้นะฮะผมได้ไปขึ้นมาตอนเช้านะครับ ตอนเย็นเราก็จะมากินกันนะครับ อ่ะ ชิมเลย
ให้พี่เกมกินให้ดู
กินยังไง
กินเลย กินก่อนเลย
ไม่ผมไม่อยากเสียค่างู
ให้ไอ้กินให้ดู
อ่ะ ให้กินก่อนเลย
มันกินยังไงล่ะ
กัดกินสิ ยากอะไรอ่ะ
บ้าบอ
ชิม อะไรไหม
กินเงี้ยเลยเหรอ
อืม
กินเปลือกมันอ่ะ แล้วมันแกะได้เนี่ย
กัดเลย กัดเลย เมื่อเช้าผมไปขึ้นมาทุกคน โอ้โห สูงมาก มันเป็น
อุ้ยกิน
ผลไม้ที่หากินยากนะ แล้วก็อร่อยด้วย
ยังไงวะ
เป็นไงนะมิก รสชาติ
ให้นนท์ลองก่อนค่อยพูด
อ๋อนี่ไงเขากินตรงนี้มันไง
อ่ะ ชิม
ถึงว่าพี่เกมทำไมถามว่าเอาช้อนไหม
อืม
ยางกัดปัก
หมดเลยขา
<laughs> เป็นจะไง
หวานอ่ะ
รสชาติ
หวาน
หวาน แล้วก็เป็นไงบ้าง
หวานแบบ
หอมหอมมากๆเลย
ถูกต้อง
หวานหอมแล้วก็ออกแบบฝาดๆหน่อยนึงถ้ากินทั้งเปลือก
นี่คุณผู้ชม
อ๋อ แต่แปลกเดียว
อืมอร่อย
นี่ มันเป็นผลไม้ที่หากินยาก เพราะว่าสมัยนี้มันไม่ค่อยมีต้นแล้วทุกคน แล้วก็มันไม่ค่อยมีลูกด้วย บางต้นอ่ะ
เหมือนอะไรนะ ที่ว่าไอ้ปลูกไว้ข้างบ้าน
แล้วทำไมเขาเรียกว่าแอปเปิลหนังอ่ะมันไม่เหมือนแอปเปิลเลย รสชาติก็ไม่เหมือนแอปเปิล
ลูกมันเหมือนไง มันแบนกลมๆ
ฮะ
แต่มันอร่อยมาก
เหมือน เนี่ยดูเนื้อมันอ่ะโอ้โห
แต่มันอร่อยมากเลยนะ
หวาน เหมือนนมอ่ะ
ไม่มันกินได้ไหม
หอม
ได้ดิ หวาน เม็ดอ่ะ
เม็ด กินแต่กัดบ่ได้มั้ง
คายออก
คิดว่ากินได้
<laughs>
อือหือ
หวาน
หวานมาก
ลองกินเม็ดหน่อยเผื่อกินได้
แล้วก็มีคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับ บอกว่า ข้างในมันเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง ให้น้องๆอธิบายด้วย นี่ทุกคนให้ดูใกล้ๆ เป็นอย่างนี้นะครับ
ไอเยื่อที่ติดตรงเม็ดมันอะ
อร่อยมาก
อร่อย
มันมี
มันใสๆแบบ
อันนี้มันจะนุ่มๆเนาะ แล้วก็หอมหวานนะครับผม
เหมือนอะไรนะพี่เกมที่เขาใส่น้ำแข็งใสอะ
ส่วน อันนี้ก็จะเหมือนลูกไอ้จาวเหรอ อะไรนะ
ใช่ลูกเจ้า
นั่นน่ะ
นั่นแหละที่เขาขายน้ำ
ลูกสาวลูกสาว
ลูกเจ้า ที่เขาขายน้ำแข็งใสอะ ที่เขาใส่อ่ะ
หวาน
นี่ต้องกัดอย่างนี้เนี่ย
โอ้อันนี้ปลอดสารพิษจริงๆเลยพี่เกม
บางอันมันจะเป็นหนอนด้วย
หนอนเต็มเลย
<laughs> ผมไม่ถูกกับหนอนด้วยดิ หวานอะ
หวานหอมเหมือน อย่างก็
ไม่เหมือนนะมัน
ที่ไอ้ปลูกไว้อะเหมือนน้อยนาเหมือนเนี่ยกลิ่นมันอะ
อะไร
เหมือนอะไรสักอย่างเลยผมว่า
กลิ่นมันเหมือนน้อยนา
เนื้อมันแปลก
แปลก
รสชาติเนื้อมันแปลก
ไม่เคยกินเลยอะ
เคยกินก็กินซะส่วนมากแมลงวันทองมันจะไปเจาะครับทุกคนเราจะกินไม่ทันนะครับเนี่ยลูกเขียวๆแบบนี้มันเริ่มเจาะได้เห็นไหมเนี่ย เจาะปุ๊บมันก็มียางออก
กลิ่นมันหอมไง
แมลงวันทองชอบมากเพราะมันหวานนะครับผม
โอ้โหอันนี้
แมลงวันทองเป็นตัวไงพี่เกม
บอกไงดีอะทุกคน
ไม่เคยเห็นแมลงพันทองอย่างละ
มิกไม่รู้จักแมลงวันทอง
แมลงวันทอง
รู้จักกับหัวเขียวอ่ะ
มันแมลงวันหัวเขียว แมลงวันทองมันเป็นแมลงที่
เป็นแมลงที่หลอกว่ะ
มันเป็นแมลงวัน
<laughs>
<laughs> ไปหมดจางเลย
ก็เหมือนนนท์กับพี่เกมไงแมลงที่หลอกกว่า
เกี่ยวอะไรกันล่ะ
เฮ้ยผมเจอแจ็คพอตทุกตัวเลยนะพี่เกม
ถ้าสุกอ่ะมันจะมี เราต้องฉีกออกทุกคนมันมีหนอน
โอ้ โอ้
กัดไม่ได้กัดเลยไม่ได้มันมีหนอน
เขียวๆดิเขียวๆจะไม่ค่อยมีหนอน เพราะแมลงวันทองมันยังเจาะไม่เข้า
ยังไม่ช้ำ
ใช่
เขียวๆแข็งๆอ่ะ กินได้ใช่ไหม
นี่แบบเนี้ย
ได้หมดนี่
เนี่ยอันนี้มันค่อย
เอาเม็ดมันประปลูกตรงแถวบ้านได้ไหมพี่เกม
ไม่ขึ้นหรอกเม็ดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ต้องเอาเม็ดยังไงครับ
ถ้าไม่ได้ปลูกนะเราตายก็ยังไม่ได้กิน
มันสายพันธุ์ป่าไหมตัวนี้
กว่ามันจะตาย
นี่อย่างเหรอ
ขึ้นเองอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยกว่ามันจะโต
อุ้ยหนอน
กินไปเถอะหนอนแมลงวันไม่ได้เป็นไร
หนอนดึก
หนอนปลาร้ายังกินอ่ะ
หนอนแมลงวันทองเนี่ยเขาเอาไปทอดไม่ใช่เหรอพี่เอ็ม
ใช่ไหม ใช่หนอนปลาร้าเรายังกินเลยเห็นไหมตอนที่เราตักปลาร้าใส่ส้มตำอ่ะโยโยโย
แม่น
อย่าไปอูกอ่ะ มันเน่าลายจะหรอ
มันไม่ได้เน่ามันเจาะ
หาที่เป็นเนี่ยมาข่อยนี่เลย
กินมาเลย หากินยากนะครับเสี่ยงชีวิตนะครับผมเมนูนี้ผมขึ้นไปอ่ะ
ขึ้นไปสูงอ่ะ
ขาก็สั่นมือก็ไม่ถึง
<laughs> กันได้แล้ว
ขาสั่นเนี่ยทุกคน แล้วเราก็ถือกล้องด้วยเนาะอีกมือนึงเราไม่มีเกาะ แล้วแบบ ลูกสุกๆแบบนี้มันก็อยู่ไกลมือเราอ่ะ ไอ้ใกล้มือมันก็ลูกเล็กๆไม่สุกอ่ะ ไอ้ไกลเราก็อยากจะได้เนาะลูกใหญ่ๆเงี้ยเราก็เอื้อมไปโอ้โหอันนี้ก็ขาสั่นแล้วครับผมไม่ไหวแล้ว
เอื้อมไป พอเรามองดูด้านหลุมเนี่ย ลงด้วย
เขาบอกว่า ขึ้นที่สูงอย่ามองลงข้างล่าง
ไม่เกี่ยวพี่ไม่ได้กลัวสำหรับคนที่กลัวนู่นมองข้างล่างไม่ได้อะ
อ่ะ ผมยังกลัว มากๆเลยด้วย
กลัวอย่าง เกิดปีไก่แต่
ปีไก่เลยแล้วเกิดปีหมู
หรอ
ปีไก่บอกอะ
ปีหมูต้องอยู่กับดินเหรอ
ใช่ปีหมูต้องอยู่กับดินมันขึ้นที่สูงไม่ได้
บินไม่ได้ดิงั้นนะ
บินก็ร่วงเลย
พี่บินได้ผมปีไก่ไง บินได้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเลย
เกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย อ้าวถ้าเป็นปีไก่แสดงว่าล่อนลงมาจากต้นไม้ได้ดิ
ได้ดิ
ได้ก็หรอขาหักแขนหักด้วยเหรอ
ไปเก็บอยู่โรงพยาบาลมัน
ไปโน่นน่ะไปเยี่ยมโรงพยาบาลนะ
ปีไก่
พี่หมาก็ปีนได้นะต้นไม้แต่ก็ไปเยี่ยมโรงพยาบาลเหมือนกัน
เหรอ
ปีหมาชอบหอนชอบเห่า
พี่หมา
ใช่ไหม
ชอบเอาด้วย
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ยัง
ชอบเอาของชาวบ้านชอบขโมยของชาวบ้าน
อะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยผมชอบเนี่ยชอบไปลักไก่ข้างบ้าน
ทุกคน
เมื่อกี้เขาให้ข้าวลูกเขาอยู่
ทุกคน เห็นหนอนไหมผมจัดไปแล้ว10 ตัว
ผมก็น่ามันน่าจะไม่ต่ำกว่า5 ตัวเมื่อกี้นี่
มันไม่เป็นไรหรอกหนอนแมลงวันอ่ะมันไม่ใช่หนอนพยาธิ
ไม่เป็นหรอก มันย่อยอยู่แล้วเนาะ
มันก็ตายเข้าไปมันก็ตายอยู่ดี
ใช่
มันหายใจไม่ออก เดานะ
ว่าไปหนาอ้าย ที่คนที่ว่ากินเข้าไปมันไปไข่อยู่ในท้องก็มีนะ
อย่าไปพูดงั้นนี่มันน่ากล้ากินเลยนะ
มันกว่ามันจะกลายตัวเป็นแมลงวันมันก็นานเราก็ถ่ายมาหมดแล้ว
โอ้แล้วเรากินของเผ็ดกันบ่อยด้วย
โอ้ข้ามด
มันก็เดสมาเล่บ้าง
ตายอะ
ถ้าไม่ตาย
ลงไปเนี่ยดิ้นอะ
เราก็เลี้ยงไว้บ้าง
พิการอยู่ แล้วอย่ามาบี้อย่างตรงนี้โอ้ เต็มหน้าเลย
หูแล้วไงวะหน้ามันเนี่ย
เร็วนะรีบกินนะ
ของดีมีครั้งเดียวนะ
ขอดีมีครั้งเดียวนะไม่ขึ้นไม่กินแล้วนะ
อยากใช้ช้อนมากกว่าว่ะ
ใช่จอนไม่ได้ขูดโดนเนื้อ ไม่โดนหนังโดนหนัง
มันกินง่ายกว่าไง
เนี่ยทุกคน ลูกดิบๆมันก็ จะมียางหน่อยแต่ยางมันก็แบบกินได้นะไม่เป็นไร
ใช่
กินได้อะ
มันก็กัดปากหน่อย
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่ากับอะไรนะพี่
มันเหมือนนมเนี่ยมันนม
มันไม่เท่าก็อย่างก็ดูมันกัดปลามะม่วงก่อน
ไม่เหมือนยางมะม่วงไม่เหมือนยางมะปราง
ดิ้นในปากเลยพี่แก
มาเหมือน
หนอน
<laughs> ดิ้นในปากเลยอะ
ก็บอกให้กินไปเลย
มีลูกที่ไม่ค่อยมี โอ้ยังแข็งอยู่เลยอะ
ยิ่งสุกยิ่งหวานอ่ะ
ใช่สุกไปหมดแล้ว
สุกๆมันก็อันนี้อ่ะมัน โอ้ลูกนี้ได้อยู่ ดูดิ
เอารีบกิน อะไรสุกหรือยังอ่ะ
ยัง
น่าจะเอามีดมาพี่เกมฉีกงี้เละมากเลย
ไม่สุกนะ
อันนี้ลูกนี้สุก สีนี่สีมันจะออก แดงๆนิดนึง
โอ้ยตัวนี้ไม่มีหนอนนี่ เนื้อดีเลย ไม่สุก
นี่ก็ไม่มีจ้า
แต่ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ตัวนี้ แกะ
หวานไม่มีหนอนด้วย
เดี๋ยวว่าลางก่อนจะพาไปขึ้น
โอ้ไม่เอาอ่ะ
มา
ตายผมตายผมกลัวที่สูง กลัวที่สูงกลัวที่แคบ
ฮะ
ผมอ่ะ
เข้าไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
เข้าละ
เข้าไม่ได้แล้ว
อืม
เราไม่ได้ห่อไงแต่ทุกปีอะยิ่งกว่านี้อีกกินไม่ได้เลย
ทำไม
มันเจาะเน่าตั้งแต่บนต้นเลย อันนี้ยังถือว่ายังดีอยู่นะ
เขาอยากไว้ไงมันเต็มต้นมันเยอะเกินไง
ปีหน้าก็ต้องปิ่นไปหอแล้วกะ
เนี่ยห่อยังทันว่าไม่มีลูกเล็กอยู่
เนาะ
ถ้าเราอยากจะกินนะเราก็ไปห่อไว้ลูกเล็กๆห่อตั้งแต่ตอนนี้ แล้วเราก็จะได้กินโตมามันก็จะได้กินดีหน่อย
ไปหอกันเลย
ตอนนี้มันมีแต่หนอนทุกคน
ไอ้ขึ้นไปคนเดียวเลย
<coughs> ต่ำๆก็มี
เนาะ
ต่ำๆเมาตึก
ต้นมันเป็นยังไง
นี่ไงใบมันเห็นไหมทุกคนดูใบมันดิ
ยังใบกระท่อมเลย
นั่นไงนี่คิดไปทั่วแล้ว
ใบมันก็จะเป็นสีนี้ ด้านหน้าเป็นสีเขียวด้านหลังเป็นสีนี่
สีแดง
โอเคครับวันนี้ก็เอาแอปเปิลหนังนะครับมาให้น้องลองชิมเป็นไงรสชาติ
อร่อย
แซ่บอีหลีบอ
มันแบบ
แซ่บ แซ่บคักขนาด
อยากแซ่บยิ่งกว่านี้ก็ต้องไปห่อนะครับผมไปห่อตั้งแต่ตอนนี้เลยถ้ามันสุกมาจะได้กินแบบอร่อยมาก
ไปพันไปห่อมัน
อร่อยกว่านี้
หวานมาก
แล้วกัดไปมันกินคำแรกนี่กลิ่นหอมมากเลยนะไอ้ตัวเนี้ย
แต่ ผมกัดไปเมื่อกี้น่าจะมีหนอนเข้าไปตามตัวผมเข้าไปแล้ว
คนละ 10ตัวครับผมกินหนอนไปโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับวันนี้ก็
ดิ้นในปากอะเมื่อกี้เนี่ย
ทั้งวันนี่ก็ไปขึ้นต้นนี้มาตอนเย็นก็มากินนะครับอร่อยมาก
อร่อย
เดี๋ยวพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแต่ถ้ามีเวลาก็ไปนั่งไซส์เอาหนอนออกหน่อยนะกิน
สวัสดีครับ
โอ้
สบายเลย
แน่นอน
ไข่ยังไม่มัวใส่อยู่หั่นเหรอ
ไอเอาจอนควักเอาหน่อยมันก็กินได้แล้ว